หนาวกายไม่เท่าไหร่ว่าสั่น
หนาวใจหลายกว่า
นี่แหละว่ามันเป็นจังซี่เขาว่านี่มันหนาวใจมากกลัวว่าสั่นอยากไปเบิ่งอัน TikTok เพิ่นก็เข้าไปเบิ่งโลดเด้อ story เพิ่นแต่ละดอกนั่นคอยละอุกโลดคนนั้น
เอาไปเอาไปเบิ่งได้เด้อ
เข้าไปเบิ่งเด้อ TikTok ซื้อหยัง TikTok น้องนะ
นางทูลูกสาวกก
บ้านแกงทองครับทุกคนบรรยากาศหมู่บ้านประมาณนี้เลย ผู้ไปเอาคู่หมองเนาะ มาแต่เข้าเจ้านัดมากกับไปเอารถบ่หัน
แม่
เบิ่งครับบรรยากาศแบบบ้านๆวิถีชีวิตของเด็กน้อยเขตชนบทเนาะต้องดิ้นรนเนาะ คือเพิ่นสิแบกกล้วยขึ้นมา มาวางพักไว้นี่แล้วก็ เอาขึ้นต่อไปอีกถาสำหรับคนที่ได้หลายอันนะ ไปแล้วคุณ โอ้ย โอ้เด็กหน่อยสิโยนลงน้ำเลยนะครับทุกคน เพิ่นสิโยนกล้วยลงน้ำเลย โอ้ โอ้ยนี่แหละทุกคนได้เบิ่งเอาเด้อครับความเป็นมาของเด็กหน่อยนะชีวิตบ่ธรรมดาครับสู่เป็นสู่เลย อ่าบอกว่าให้เพิ่นแบ่งกันเด้อ
เยอะละสบายดีขอบใจขอบใจ
แบ่งกันเด้อบอกเพิ่นว่าแบ่งกันเด้ออ้ายเด้อ
ไปน้ำน้ำจิตเย็นเนาะ จอยใจยัดใจยัด
ให้เพิ่นแบ่งกันครับ คนละสิบคนละสิบพัน
นายห้าสิบหน่อย เยี่ยมน้ำจิตเย็นเนาะบนมาระปนายเชิงนะปอแต่ปอคีนี่ชาวเลย เออยี่เชิงดู
ขยันครับให้ค่าความขยันครับ
ขอบใจขอบใจไป รถเข้าไปได้เนาะ
เขาไปได้ว่าสัน
เนี่ย
เขาไปเบิ่งเอ่อน้องทู่
อืม
ขนกล้วยได้ทุกคนได้บาทนี่
<laughs>
ไปเบิ่งอาชีพของเพิ่นก่อนหลายคนก็อยากให้อยากให้ว่าเบิ่งไอ้ทู่ขนกล้วยแน่ว่าสั่นเอาไปไป
ไป กำลังและกำลังคน
กำลังแหละกำลังขนแหละนี่ บ้านอันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังเกาะ
บ้านแกงท้อง
บ้านแกงทอง
แม่
บ้านแกงทองครับทุกคนบรรยากาศหมู่บ้านประมาณนี้เลย ผู้ไปเอาคู่หมองเนาะ มาแต่เข้าเจ้านัดมากกับไปเอารถบ่หัน
แม่
เบิ่งครับบรรยากาศแบบบ้านๆ แบบบ้านๆนี่ลี
ยาก
เบิ่งนี่ ขับมาเองนะครับนี่ไอ้ทู่เราสิขับมาเองนะ รถเราเข้าได้แต่รถเฮาเข้าบ่ได้เพิ่นเอารถมอไซค์ออกไปรับเนาะก็เลยเข้ามาเบิ่งอ่าน้องเฮ็ดนี่แหละครับขายกล้วย รับซื้อกล้วยไปขาย เป็นโซเฟอร์เอง นี่แหละอาชีพของเพิ่นก็ได้น้องทู
บ่ บ่แล้วบ่ฮู้ว่าสูงปานใดล่ะว่า
มานั่ง เพิ่นมานั่ง
บ่เออ
ถ่าซื้อหยังน้อง
โอ้ยเขาจะได้ท่านำแล้ววันนี้
กล้วย
ซื้อกล้วยหลายหลายคนบอกว่าอยากให้เฮาน่ะ ถ่ายวิถีชีวิตของน้องให้เบิ่งแน่นี่แหละครับวิถีชีวิตเพิ่นคือเรามานั่งตากแดดนี่แหละ
แม่น
เจเจขายกล้วย
มานั่งตากแดดถ่าซื้อกล้วยจริงๆนะ
ซื้อกล้วยไหม
ถ้าแม่นสมมุติว่าถ้าแม่นอันหน้ามันบ่นี่
ละบ่าว
ถ้าเราบ่มานำน่ะเจ้าได้ไปคนเดียวบ่
แม่นไปคนเดียว
ไปคนเดียวครับคนเดียวลุยคนเดียวแต่ว่าหักส่วนมากสิเป็นใกล้ๆกับหนทางเนาะ
ไปคนเดียว ใกล้ๆหนทางแต่ถ้ามันทางเข้ามายากกว่านี้กล้วยหลายก็เอาเลามานำ
เพราะว่าญาติมันติดดอกติดลมก็พอได้ซอยเรือกันเนาะ
ให้เลาตีบนะ แม่น
นี่แหละครับแล้วก็มานั่งตากแดดให้ทุกคนเบิ่งนี่แหละครับ มาซื้อกล้วยส่วนมากกะ โดทายลงน่ะสิมีแต่แบบนี้เลยเนาะน้องเนาะแบบ
แม่น
วิถีชีวิตของชาวบ้านแบบเขตชนบทเนี่ยทุกหม่องเลยเนาะ
แม่น
ส่วนหลายก็สิเห็นหยังก็เห็นวิถีชีวิตของเด็กน้อยเนาะหลายเนาะ
เด็กน้อยส่วนหลาย
อืม
ส่วนหลายสิเป็นเด็กน้อย
แม่น
อาชีพประจำวันนี่เวียกประจำวันแบบนี้
อาชีพ แบบนี้คือ ชีวิตของเพิ่นน่ะอาชีพประจำวันครับเบิ่งพุ่นนะ
เวียกใส่ซองคักอลี
สองคนเพิ่นน่ะ
งามเลย
หาบน้ำย่างครับเด็กน้อยเขตชนบทนะ บ่ไปถ่ายใกล้ๆนี่เราแลนนี้เดี๋ยวได้นี่
อ๋อและนี่
แล้วอาย
เราอาย
เลย
แม่น
พอดีน้ำเฮียหมด
มื้อนี้ไปจักหม่องแล้ว
สองหม้อง อืมเอาอยู่บ้านทางขึ้นเมืองนอง
มื้อเช้านี่มันบ่
มื้อเช้านี้
แล้วก็เอาไปส่งแล้วบ่
เอาไปส่งแล้วแล้วก็มาเอาอยู่นี่
มาอยู่นี่อีกมื้อนี้ก็ยามมื้อแลง
แม่นแถวแรง
เบิดมื้อเนาะน้องเนาะเบิดมื้ออีหลีนี่เนาะ
มืดมือแบบนี้แหละ
แบบ
แต่ละมื้อ
ถ้าบ่ได้ ถ้าสมมุติว่าบ่ได้ไปกล้วยก็ต้อง
ไปสวน
ไปสวนเข้าสวนมัน
แม่น
เออเฮาคือพากันมานั่งตากแดดอยู่นี่
มาเลยกันยังว่าบ่มี
อืมมันบ่มีห่มมันบ่มีห่ม
มีห่มให้ใส่ มีห่มให้อยู่
พอดีแล้วมันงามเลย
ก็คือ
มันเป็นฟิลเตอร์เลยเด้
ถึงแม้นถึงแม้สิตากแดดแต่ว่ากะ
อ้าว
กะอันเขาเอิ้นนั่นก็ก็บ่ค่อย
แบบเอางามกะถึกแหละมันเป็นฟิลเตอร์ได้แสงแดดมันซองนะ
อืมฟิลเตอร์ก็
บ่จำเป็นบ่จำเป็นน้องสวยอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องใส่
เนาะ อืม
แม่น
ฟิลเตอร์ตัวอย่ามาปั่นน้อง
คันแบบบ่มักแดดกะพุ่นละนั่งอยู่พุ่นละ
ตัวอย่ามาปั่นน้องตัวอย่ามาปั่นน้อง
ปั่นขนาด ปั่นขนาดเลยค่ะปั่น
ตัวอย่ามาปั่นตัวอย่ามาปั่น ปั่นกันเรื่อยอยู่เรื่อย คือ
เดี๋ยวถ่ายก่อนให้เบิ่งไง
จริงๆนะเฮานางตากแดดกับแมนอยู่แต่ว่าเพราะว่า
มันหนาว
มันหนาว
หนาวบ่
มันหนาว
นั่น หนาวกายไม่เท่าไหร่ว่าซั่น
หนาวใจหลายกว่า
อ้า
นี่แหละว่ามันเป็นจังซี่เขาว่านี่มันหนาวใจมากกลัวว่าซั่นอยากไปเบิ่งอัน TikTok เพิ่นก็เข้าไปเบิ่งโลดเด้อ story เพิ่นแต่ละดอกนั่นคอยละอุกโลดคนนั้น
เอาไปเอาไปเบิ่งได้เด้อ
เข้าไปเบิ่งเด้อ TikTok ซื้อหยัง TikTok น้องนะ
นางทูลูกสาวกก
ขอติดตามหน่อยเด้อ
นางทุ นางทุลูกสาวกกเด้อครับเด้อเฮาสิ
อ่าภาษาลาว
เฮาสิตัดช็อตนี่สั้นๆให้ทุกคนเข้าไปเบิ่ง คลิปของน้อง TikTok น้องก็คือนางทุลูกสาว
กก
กกเนาะ
อ่า
เป็นลูกคนโตแล้วก็เป็นน้องห่างเข้าอีกคนนึงน้องห่างจริงๆก็มีสามคนอยู่บ้านดงเนาะก็สิมีโต มีปุ้ยแล้วก็มีทอง
ทอง
แต่ทองนี่เฮาสิบ่ค่อยเห็นเราเพราะว่าเราเราเวียกเราหลายเนาะเรา
อืม แม่น
ไปหันมานี่เนาะแต่เจ้าก็เวียกหลายกะเฮาก็ยัง
เจ้าก็เวียก
เวียกหลายแต่หักเป็นทางที่เฮาไปเฮามาเนาะแต่มาเบิ่งเนาะ นี่แหละมื้อนี้ก็ทายให้ทุกคนเบิ่งนะเด้อว่าวิถีชีวิตของเราก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละแต่
อืม
เจ็บคอเลย
ละมื้อ
แต่ละมื้อแต่ละเว้น
อู้ เป็นเป็นใครเลยเหรอ
แต่ละมื้อ
เราก็สิมานั่งอันเฮ็ดหน้าสวยๆให้เด็กน้อยคนกล้วยเบิ่งอยู่แถวนี้แหละ
แม่นแม่นแต่ละมื้อ
มันจังอันมีกำลังใจแหละครับเจ้าของสวนกล้วยเห็นหน้าสวยๆก็จากขายโลละห้าบาทก็เหลือละสามบาทว่าซั่น
เด้เด้เจ้าของกล้วย ไปสิรูดให้อีก
สิรุ่นให้อีกค่าความงาม
เมื่อแล้วได้เข้ามาเลย
อืม
จากห้าบาทเป็นสิบบาทนะ
จะเอาของมา
มาแล้วมาแล้วว่าซั่นแนวสิเบิ่งอ่าซุ่มทีมงานเพิ่นค้นกล้วยแล้วก็สิถ่ายน้องอีกสักพักหนึงวิถีชีวิตเพิ่นก็สิพากันเม่อเนาะน้องเนาะ
เมื่อเมื่อส่งเลย
อืม แม่นมาส่งกล้วย
เขาเจ้าค่ะ
ครับอันนี้พ่นละครับนะครับส่วนมากส่วนมากจะไปนำกันตลอดบ่กับเพิ่นน่ะ
เออ
อ๋อเพิ่นเป็นคนขับเพิ่นว่าเป็นเป็นคนจ่ายเงิน
อืม
เพิ่นมาคุ้มกระเป๋า
แมน
โอ้นี่พากันไปเอาน้ำเนี่ยนี่ เอาน้ำห้วย
ตักน้ำห้วย
ตักน้ำห้วยน้ำหองไปแล้วแล้วแล้ว น้ำเซ แม่น้ำเซโปนแถวนี้
ไว้ก็ลูกปืนอยู่พี่น้อง
เบิ่งนี่ รถสิบล้อหน่อยไอ้ทู่รถขนกล้วยเพิ่น เฮาเขามาเบิ่งเอ่อไอ้ทู่ แก่กล้วยเนาะก็เลยย่างมาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะ เพิ่นสิเอา มาเอาน้ำอยู่นี่ใส่น้ำเซกันแล้วก็เอารถเอาหยังมาล้างขึ้นมานี่ เพิ่นสิเอาเสือเอาผามา ล้างมาซักเอารถมาล้างขึ้นบ่ อยู่น้ำเซพุ่น สองสาวที่เฮาทายเมื่อกี้นี่เพิ่นลงไปเอาน้ำอยู่พุ่น ไปเอาเดอะเนาะ สิเอามากินมาใส่ ในครัวเรือนเนาะพอแถวนี้นี่ บ่มีบาดาลบ่มีประปาเพิ่นก็สิใส่น้ำเซ น้ำเซโปนเนาะอันนี้เนาะ โอ้ย โอ้เด็กหน่อยสิโยนลงน้ำเลยนะครับทุกคน เพิ่นสิโยนกล้วยลงน้ำเลย โอ้ โอ้ย นี่แหละทุกคนได้เบิ่งเอาเด้อครับความเป็นมาของเด็กหน่อยนะชีวิตบ่ธรรมดาครับสู่เป็นสู่เลย โอ้ย เฮ้ยมันครับไปแล้วเพิ่น แข็งแรงอย่างไร เป็นวิถีชีวิตคือเด็กหน่อยมาถ่าอยู่นี่คือมาถ่าหาเงินไปโรงเรียนได้เพิ่นสิได้กล้วยนี่เครือละพันนะไผได้หลายเครือก็ได้เงินหลาย หลายพันนะ สุดยอดสุดยอดเอาขึ้นซองเลย สุดยอดเลยครับ โอ้น้องเอาขึ้นซองเลยได้มาสั่น ตอนแรกเขาเห็นเด็กหน่อยนางเล่นอยู่นี่หลายๆนะเขานึกว่าเพิ่นมาถ่าหยังพ่อเรือมาเพิ่นสิพากันกระโดดกระโดดลงไปเอากล้วยอยู่ในเรือเนาะ เพิ่นจ้างอันเครือละพันนะ เบิ่งครับ วิถีชีวิตของเด็กน้อยเขตชนบทเนาะต้องดิ้นรนเนาะ คือเพิ่นสิแบกกล้วยขึ้นมามาว่างพักไว้นี่แล้วก็ เอาขึ้นต่อไปอีกถาสำหรับคนที่ได้หลายอันนะ ไปแล้วคุณ เป็นอะไรเถอะแกเนี่ย ได้การบ่มื้อนี้
ไปกา
กล้วยเจ้างามมันบ่
งามงามงามมื้อนี้
รอบเช้างามบ่
ยังยังบ่ซ้ำนี่เลย
โอ้แต่นี่ตัวนี้งามอีหลีเนาะ
แต่รอบนี้งามแม่นตัวนี้งาม
แม่นแบบ บอกง่ายว่า มันตึงเนาะน้องเนาะมันใหญ่เนาะแบบมันแบบมันเต็มเนาะ
แม่นมันใหญ่มันใหญ่ แม่น
เฮากลับมาเห็นวิถีชีวิตของเด็กหน่อยนํครับเด็กหน่อยนั่น สิลงไปลงไปเก็บเอากล้วยขึ้นจากจากเรือ
จากเรือ
เพราะว่าอ้ายเราจ้างคนละเครือละพัน
แม่น
ก็ถือว่าเราปลูกกล้วยกะ ให้เด็กหน่อยได้หาเงินไปโรงเรียนนํเนาะ ก็ถือว่าซอยเหลือเด็กหน่อยไป แล้วก็เฮ็ดให้เด็กหน่อยรู้จักทำมาหากินเนาะน้องเนาะ
แม่นจะเก่งเลยนี่
เจเรา จกใจเป็นจกใจเหมือนนี่
ใจใจ
เบิดไปรอบนึงแล้ววะ
ก็ได้ผู้ได้นะคือเจ้าของกล้วยได้ผู้ได้นะ
คุณเนี่ยว่าผู้ใดเนาะ
ปาดพี่น้อง
ผู้ได้นะคือเจ้าของกล้วยได้ผู้ได้นะ
เออ อันนี้ผู้บ่ได้ได้เนี่ยครับเรามาบริการสังคมซื่อๆได้
แม่น
กระเป๋าเจโอ้หนัก
กระเป๋าเจคือเป็นจังซั่น
หนักคักแล้ว
จนได้จับไว้สองสามมือมันเป็นจังไดมันสิรูดขาดมันหนักแห้งบ่
มันสิขาดเลย
บ่แม่นนั่งได้เอากี่หินใส่ให้เขาเห็นว่าคือเงินหลายว่าซั่น
เออ ให้คือเงิน
ย่านเจ้าของกล้วยว่าอันว่าไงว่าโอ้เจ้าของกล้วยเห็นว่ากระเป๋าหนักแท้บัดว่าพอซื้อแล้วเส้นเด้ออันอันนี้ขี้หินแล้ว
มีเงินจ่าย
บ่มีเงินจ่ายแล้วว่าซั่น
เบาเลยเบาเลย
บ่แวงเลยว่าซั่น
แม่นเบาแหว่งเลย
นี่แหละครับเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดวิถีชีวิตของเด็กหน่อย ขนกล้วยเขาเจ้าคนนี่คือแล้วเล่นบ่
เด็กรุ่นนั้นไม่โตจัง
คนขึ้นรถนะคือหยัง
คนสุดท้ายนั่นไม่โตจัง
คนขึ้นรถนี่คือเด็กหน่อยคือเก่าบ่ให้ซุ่มเจ้าแหละ
บ่สุภาพเอง
นี่คือหัวหน้าเด็ก
โอ
คนอะไรก็เจ้าค้นอันนี้ปลูกไว้
เด็กหน่อยคือเอาจากนั้นเนาะถ้าเอาเงินอย่างเดียวมันบ่เบิดแล้วบ่นี่
แม่น
เพิ่นสิกองกล้วยไว้นี่ของไผของมันครับอันนี้มาแต่เอาน้ำอยู่ใน ใส่น้ำเซกันได้นี่ กล้วยนี่คือสิเป็น เป็นกองเป็นกองนี่คือเด็กหน่อยแต่ละคนนี่ที่แบกกล้วยมาเนี่ยเพิ่นสิจักว่ากองของเพิ่นอยู่หม่องใด และเพิ่นก็สิได้เงินจาก กองกองนั้นไผแบกได้หลายก็ได้ เงินหลาย
เราทูโพดหาจน
สุดยอดสุดยอด
ข้างหน้านะ
กล้วยแต่ละกองนี่ก็คือสี <coughs> เด็กน้อยแต่ละกลุ่ม
อ่า
กองหนึ่งอาจสิอาจสิมีสองคนถึงสามคนเฮ็ดที่ว่ากองหนึ่งกับคนเดียว นั่นว่านะ
อะไรผิดล่ะ
ไปแหละครับอายกล้องครับอายกล้อง
ได้เลยได้เลยที่นับเลย
บ้าวลานะเมาครับ เบิ่งแหละเมาแล้ว
เมาอากาศ
เมาอากาศเมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเมากล้วยงามเมาวิวงาม
เมาผู้สาวงาม
ล่มเขาท้องลายเบาลายเมาล่มอีก
เมื่อยเมื่อยเลย มื้อนี้นะไปทายผู้สาวมา
วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮามาแถวนี้เฮากำลังเห็นเรานี่แหละหาบน้ำปกติส่วนมากสิเห็นแต่ผู้หญิงหาบ แต่นี่เราเป็น ผู้ชายเราหาบเบิ่งสุดยอดอลีซอยครอบครัวได้ บ่ธรรมดา เบิ่งครับเรามาแต่เอาน้ำนะนี่เอาน้ำอยู่อยู่เซ แต่เพิ่นก็สิอายแน่นิดนึงครับ โอ้นี่ พากันไปเอาเด้อผู้สาวก็ อายน้ำครับอายอายกล้อง
เจ้ากินน้ำนี้เลยได้
เอาน้ำกินบ่นี่
เจ้า
ไปเอาน้ำกินน้ำเซ่นี่
เจ้า
โอ
มันบ่มีน้ำเด้
้ มันบ่มีน้ำสาง
เจ้าบ่มี
ได้ต้มได้ยังบ่
บ่บางบางครัวเรือนต้มบางบ่ต้ม
โอ้ บางคนเพื่อนก็กินเลย
เจ้าบางคนก็กิน้เลย
โอ อายแล้วว่าเอ่อเขาเจ้าสิกินน้ำน้ำน้ำเซ่นี่เลย
เจ้าแม่น
เพราะมันบ่มี
บ่มีนะ
บ่มีน้ำ
เจ้า
อ
บ่มีน้ำ
ื มบ่มีน้ำกินครับเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะบ่าวเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
อืม
มีแล้วมันมันเท่
เออมันยังสะอาดกว่า
แม่น
โอ้นี่เขาต้องตัดแต่งพร้อมแม่นบ่ถูก
แม่น
โอ้เพิ่นก็ต้องตัดแต่งให้มันงามสวยงาม
เช็คแล้วจะไป
อีกอีกเครือหนึ่ง อีกเครือหนึ่ง
นี่แหละครับอาชีพของน้องก็ถือผ้าถือมีดคือเห็นนี่แหละ
เช็คล้วน ละดอก
บ่ได้ไปขาบ่ได้ไปฟันไผดอกฟันเครือกล้วย
เบิ่งเป็นตาญาติ จะตัดเลยบ่
เบิ่งกับเป็นตาย่านโลดได้ถือผ้าถือมีด
ยังเก้าสิบเนาะ
แท้ๆบ่
ยังเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งบ่
เก้าสิบเอ็ด
ยืนอยู่ทั้งข้างอันนั้นก็คือเด็กน้อยที่แบกกล้วยได้ที่แบกกล้วยขึ้นจากจากเครือได้อู้ไกลระยะทางไกลอะไร ผู้สาวผู้สาวซื้อหยังสาวอันนี้นะ
เรียกลูกเหลือมาหน้า
ฮะ
จับ
แบบเจ๊เบอร์
สาวจัน
แม่น
เอ้าเบ้าลาจะบ่ได้อาบน้ำบ่ผู้สาวคือปิดผู้ดังไปนั่นนั่น
อ๋อไม่ได้อาบน้ำห้ามือแล้ว
โอ้ยนายนี่ ถ่ายมาเพื่อนเด้อลูกผู้สาวนั่นเด้อบ่าวเด้อ
ไปนะไปนำกันนะโอ้ย
โอ้บ่บ่บ่กล้าไปเพิ่นอายกล้องไปถ่ายโลดไปถ่ายโลด
มักวิวเราเลย
เออ ถ่ายอยู่นี่นะ
ทานได้เลยเหรอ เราจะได้ทั้งหมด
อ้าว
มามา จักคนจักคนคนคนกล้วย
มันเลือได้ เพราะว่าเขาจูงกันเห็น
อืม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 
มันนี่เขานับแต่เจ้าของฮะ เก้าบัดนี้เลือเขาจูงกันเด้
เป็นจักคนนี่
เก้าคน
เก้าคน
นี่
อ่ะให้ไปแบ่งกันเฮาสิเอาเงินให้น้องๆไปแบ่งกันครับทุกคนครับ
เก้าสิบสิบตัวนั้น
อืมสิบคนเนาะ
แม่น
เฮาสิให้ไป แสนหนึ่งเนาะ
จะ
แสนหนึ่งครับสิให้เด็กน้อยค้นกล้วยครับ ปกติเพิ่นก็ค้นได้เงินอยู่แล้วแต่หัก
แม่น
ให้ค่าน้ำใจเพิ่นเนาะ
จะ
เท่าได้แล้วอ้ายนี่เบิ่งนะ
เบิ่ง แสนสิบ
เท่าได้แล้วนะ
นะครับเป็น
สิบแล้วบ่อ๋อ
นี่แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเนาะ
จะ
แม่นบ่แสนหนึ่งเนาะ
จะ แม่นเลย
โอเคเอาดูเอาเอาเงินมาให้แล้วเลยสบายดีมึงดูสวัสดีเป็นนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนนี่บ่นี่เนาะ มาเร็ว
อ่ะ
แบ่งกันเร็วๆอ่าบอกว่าให้เพิ่นแบ่งกันเด้อ
เยอะละสบายดีขอบใจขอบใจ
แบ่งกันเด้อบอกเพิ่นว่าแบ่งกันเด้ออ้ายเด้อ
ไปน้ำน้ำจิตเย็นเนาะ จอยจอยยัดจอยยัด
ให้เพิ่นแบ่งกันครับ คนละสิบคนละสิบพัน
นายห้าสิบเลย เยี่ยมน้ำจิตเย็นเนาะบนมาระปนายเชิงนะปอแต่ปอคีนี่ชาวเลย เออยี่เชิงดู
ขยันครับให้ค่าความขยันครับ
ขอบใจขอบใจไป
ไปแล้ววันนี้ไปแล้ววันนี้ <laughs> ถ้าเห็นอันทุถือมีดถือฝากก็อย่าตื่นเด้อ หลายคนบอกว่าห้อยน้องคือเฮ็ดอาชีพโหดแท้เพิ่นว่า ถือมีดถือปากเนี่ยเราบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเราแต่งกล้วยเพื่อสิเอาไปส่ง รถเพิ่นสิมารับเอาแล้วก็เขามาเอาอยู่สวน อาชีพของเรากันคือเห็นนี่แหละ อาชีพโหดเนี่ยจักหน่อย ถือมีดถือผ้าบ่ได้ขาไผดอกตัดกล้วย
เก้าเก้า
มือนี้นั่นน่ะน่ะบ่าวน้องมานำครับปกติน้องน่ะสิเป็นคนเลี้ยงกล้วยเองนะ ไอ้ทู่นี่สิเลี้ยงกล้วยเองมันบ่นะบ่าว มือนี้มัน
กล้วยลาย
มันกล้วยหลายกับมันเลิกแน่หนทางมาลำบากแน่ก็เลยจำเป็นเนาะถูกเนาะ
แม่น
นี่แหละครับวิถีชีวิตของน้องเฮากับประมาณนี้แหละ
แต่ละมื้อ
ถือมีดถือผ้าย่างเลาะอยู่นี่แหละ
เรา
เพิ่นสิแต่งครับตัวใดมันอันยาวมันยังก็แต่งออกจังซี่เนาะทุกคนเนาะมันเป็นเอ่อ ระเบียบกฎเกณฑ์ของเพิ่นที่มาซื้อกล้วยประกาศแบบนี้ทุกคนนั่นแหละครับทุกคนเพิ่นมาซื้อยามใดก็เฮาเห็นก็แบบนี้แหละ แล้วล่ะครับหลังจากที่น้องซื้อกล้วยใช้เวลากับประมาณ สามชั่วโมงครับประมาณสามชั่วโมงเพิ่นก็สิเอาไปส่งอยู่ เอ่อพ่อค้าที่เอาขามไทยครับเพิ่นก็เอาไปส่งอยู่พุ่นเพราะว่า มองนี่เนี่ยเพิ่นมารับซื้อค่าสวนเลย นี่แหละรถบรรทุกครับ ปกติกะหน้าก็สิไปอีกซ้ายหนึ่ง ทุก็สิไปอีกซ้ายหนึ่ง แต่เที่ยวนี้นั่นไปน้ำกัน กล้วยมันก็กระลายคือว่านั่นแหละ เบิ่งครับ เต็มขั้นรถเลย คุณครับ ชีวิตของน้องกับสู้อหลีสู้คำว่าสู้กับบ่มีกินเนาะทูเนาะ เพิ่นก็สิจดไว้ครับซื้อหมองนี้เท่านี้ซื้อหมองนี้เท่านี้
จดไว้อย่าลืม
แล้วเฮาถามแน่ทุแบบ มันมีได้หลายกว่านี้บ่
แม่น
กล้วยน่ะมีเต็มเต็มอัดเลยมีบ่
มี
โอ้อันนี้ก็ถือว่าชอบสอบแน่น้อยหนึงเนาะแต่ก็สำหรับเฮาว่ามันเต็มแล้วนี่ อู้
อันนะแม่ อันอยู่เพื่อนน่ะมียาลูกบ่รถดีบ่
รถทำมาหากินของเพิ่นครับมีหลายคันนะน่าสิสองถึงสามคันนี่แหละรถไอ้ทุนะแล้วก็ รถรถรถ คันใหญ่คันเขียวอีกสองคันนะดูเพื่อนเพิ่นนะ เอา
เอ๊ะคือชาตูนนะ
เป็นนั้นคือเอาเงินคืนให้บัดนี้
เปลี่ยนเงิน
บ่ได้ว่าเอาเงินคืนให้เห็นความงามน้องข่อยหลายก็เลยเอาเงินคืนให้น้องข่อยบ่ซั่นดอก
งามเนาะ
แม่นงามเลยเนาะ เบิ่งกว่านี่ขับรถเองไหนนี่บางคนบางคนคิดว่าเฮาคอนเทนต์บ่ซั่นคอนเทนต์หยังนี่ขึ้นทางคนขับนี่
เก่งเก่งเก่ง แม่น คนเก่งแล้วบัดนี้
พวกมาไล่อยู่ข้างซ้ายเด้อรถเล่าเด้อ
ตั้งมื้อหน้าโทรหาเด้อ
อ่ะ
เห็นผู้บ่าววะโทรหาเด้อว่าซั่น
บ่ บ่ให้เราโทรหาอันเราอยากตัดกล้วยมื้อหน้าเด้
สิตัดกล้วย โทรแล้วเนาะ
เพราะว่ากล้วยกล้วยเพิ่น
สิได้มาเอา
แม่ค้าแม่ค้าคนงามเนาะ
งามกล้วยเพิ่นงามเนาะน้องเนาะ
แม่กล้วยเพิ่นไง
ทั้งนี้กล้วยงามทั้งนั้นอยากซื้อน้ำกล้วยงามทั้งนี้คนงามอยากขายให้คนงามบัดนี้เอาเข้าไปเจ้าพี่น้องเอ้ย
แม่ อ่า
เจอกันใหม่เด้อน้องเด้อบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
จ้า
ว้าว ไป เอาเลย
ไปแล้วครับน้องทุครับนี่คืออาชีพจริงๆของน้องก็คือขายกล้วยและกะ สวนมันต้นและกะเฮ็ดให้เขา ทุกอย่างที่เป็นเงินทู่เฮ็ดเบิร์ดครับ สู่ชีวิตอลีครับ เบิ่งบรรยากาศบ้านเรา หกสิบสี่หลังคาเฮือน เกือบฮอด เจ็ดสิบหลัง
แม่
เบิ่งคือบ่ใหญ่แต่หากใหญ่
ใหญ่ฮอดปูนเพื่อน
มันมันเลาะน้ำเซ่ไปเลยมันบ่
แม่น
กลุ่มลูกจูงล้านล่ะครับลมลมลมเย็นเย็นแถวนี้ เพิ่นสิพากันไปเอาน้ำเอาในน้ำซี่น้ำกินน้ำอยาก ลมคักอะไร
น้ำเซ่ก็โอ้ยคุณนี่ลิ
มันขุ่นมันบ่
แม่น
แต่ก็ต้องพากันกิน
ต้องกินและจำเป็นนะ
มันจำเป็นเนาะ
บ่มีน้ำ
พุ่น ทั้งพุ่นก็พากันพิงหนาวแหละพุ่น
แม่
อากาศเริ่มหนาวแล้ว
นี่แหละเฮือน
โอ้เพื่อนเจ้านี่
จ้ะนั่นแหละ
มาเถนากับมาแวได้ได้นี่เนาะ
ได้มาแวะลิ้นโลด
ได้เลยได้เลยเรื่องเคยกัน
อันเดเมียอยู่หัน
โอ
ได้เมียแล้วได้
้ ได้เมียแหละ
จ้ะนี่ก็ลูกสาวอยู่หันน้อยๆ
อ๋อลูกสาววะนี่นะ
จ้ะแม่
โอ้ ไปไปไปสัญญาสิเอาขนมให้เลยแบบนั้น
ลงเบิ่งก่อนบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลงมาลิ้นก่อนบ่
โอ้อันนี้อันนี้เขาเขายังนี่
เขาไม่แล้วเขา
เขาให้เฮาบ่
เขาให้เขาให้จ้ะ
โอ้เขาให้ ลูกสาวเพิ่นสิย่านเฮาได้นั่นสิให้ทาแล้วทั้งนั้น
ได้แล้วว่าเขาไม่กินกินบ่ไปเขาไปก่อนเบิ่งบนทางมันยากเนาะ
แม่นทางอ่ะ เบิ่งครับ โอ้ย ฮู้สุดยอดสุดยอด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องทุคนโก้ไปแล้วไปแล้ว